อ่า
อ่าเร็ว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 
โอเค
อะไรอ่ะ
อ่าอะไรฮะ
จับคู่ค่ะ
จับคู่ จับคู่ครับโอเคครับ
พี่ต้องคู่กับน้องค่ะ
เอาเหรอเหรอเหรอ
ครับ
ใครยังไม่มีคู่ยกมือค่ะ
ตีเลย
ไม่มีคู่ใครไม่มีคู่
พี่รุ้ฮะไปดูพี่รุ้ทำไม
ไม่ได้ดุก็ใจดีแล้วเป็นผู้หญิงใจดีค่ะ
ถ้าสมมติว่าสมมติว่าน้องผู้หญิงทำผิด
เฮ้ยผู้หญิงจับคู่เร็วดิ
โอ้
ถ้าพี่รุ้ทำผิดถ้าพี่รุ้ทำผิด
จับคู่เร็วๆนะคะ
อ่า
จับคู่เลยค่ะ เป็นคนมาตรฐานเดียวแต่ไหนแต่ไรนั่นเองนะคะ
ไม่ได้เดียวเตรียมตัวต่อไปนี้ตอนนี้เรามาวัดความรู้รอบตัวกันก่อน
ครับ
อ่าต่อไปนี้ครับเขาบอกว่าหนึ่งสองสามเริ่มเช่น
อ่า
ต่อไปนี้เรามาวัดความรู้ในเรื่องของ จังหวัดที่อยู่ในประเทศไทยเตรียมตัวดูตัวอย่างก่อน
ค่ะ
อืม
ต่อไปนี้เรามาวัดความรู้ในเรื่องของจังหวัดที่อยู่ในกรุงเทพมหานครพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
อ่าเดี๋ยวอะไรนะฮะ
ที่จังหวัดไม่ได้
อ่ะ ไม่ได้ต้องเป็นจังหวัดอ่าโอเคเตรียมตัวจังหวัดในประเทศไทยผัดกันพูดทีละครั้งพี่ตูนเริ่มก่อนพร้อมแล้วหนึ่งสองสามสุโขทัย
อ่า ค่ะ เพชรบูรณ์
น่าน
แพร่
อุตรดิตถ์
พิษณุโลก
พูดไม่ทันเป่าช้าแบบนี้ลุกขึ้นเต้นทันทีโอเคพวกเราเข้าใจไหมครับผัดกันพูดคนละหนึ่งครั้งโอเคผัดกันพูดคนละครั้งใครใครเป็นหมายเลขหนึ่งยกมือ
หมายเลขหนึ่งคือใครยกมือขึ้น
อ่า
ว่าพี่ไม่เป็นไร
หมาย
ผมตกลงกับน้องแล้วนะครับ
โอเคน้องเป็น
ผมพูดผิดน้องเต้น
โอเค
น้องพูดผิดน้องก็เต้นเหมือนเดิม
อ้าว อันนี้เป็นสุดยอดมาก
ลองเต้น
ใครหมายเลขหนึ่งยกมือ
หมายเลขหนึ่งยกมือ
อ่า
หมายเลขไหน
หมายเลขสอง
อ่า หมายเลขสอง
ไม่ต้องยกรู้อยู่แล้วโอเคพร้อมแล้วเตรียมตัวแต่วันนี้เราจะมาวัดความรู้กันผัดกันพูดคนละหนึ่งครั้ง
ไม่ต้องยกรู้แล้วรู้แล้ว ค่ะ
ผัดกันพูดกันคนละหนึ่งครั้งนะพร้อมแล้วเราใครแพ้ลุกขึ้นเต้นทันทีสามชาติแบบเมามันเลย
เอ
ครับ
อ่าพร้อมแล้วเตรียมตัวแต่วันนี้เราจะมาปะทะคารมกันในหัวข้อของ
อ พร้อม
จังหวัดที่อยู่ในประเทศไทยพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
อ้าว
นะครับ
ชั่ว
มา
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
โอ้โห
เร็ว
ครับ
เร็ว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 กว่านี้
ยังไงฮะ
เร็วกว่านี้
ไอ้ยะ
อ่า
อ่า
คุณครูครับ
ครับผม
ผม น้องเขาไม่ได้ยินกันพูดนะฮะใช่ครับ
อะไรฮะ
น้องเขาได้เขาไม่ได้ยินเสียงกันเอง
เขาได้ยินเสียงแต่
คือเขาได้ยินเสียงไอ้กองอะนะครับ
อ๋อไอ้กองไป
อ๋อ
ขอโทษกองเงียบๆได้ไหมฮะสักแป๊บหนึ่งแล้วเอาใหม่อีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
ตีตึ๊ด โอเค กองเงียบๆนะ
โอเคโอเค
รบกวนพี่ลูกสาวรู้ป่ะเนี่ยโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่รบกวนน้องๆครับ
อ๋อรบกวนน้องเตรียมตัวอีกหนึ่งรอบต่อไปนี้จะดูว่าใครเป็นผู้ชนะครับพี่น้องครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง ครับอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
พร้อมแล้วต่อไปนี้เราจะมาวัดความรู้ในเรื่องของ
ครับ
ขอ
สัตว์มีปีกพร้อมแล้วนกไงนกชื่อนกอะไรก็ได้พร้อมแล้วหนึ่งสองสามเริ่ม
นกอะไร เร็ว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 กว่านี้อีก เร็ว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 กว่านี้อีก เฮ้
อ่าใครแพ้ใครแพ้ลุกขึ้นยื
อ้าว ใครแพ้ลุกขึ้นยื
น
แล้วแพ้
น
อ่า พร้อมแล้วฮะเอาเลยครับเตรียมตัว
ค่ะ
เราช่วยน้อง บอม
เตรียมตัวพร้อมแล้ว อะไรท่าทางแบบพี่โน้ตดีกว่าท่าทางแบบพี่โน้ตโดเรมอนโดเรมอนแบบน่ารักเตรียมตัวหนึ่งสองสามโอโดโดเรมอนโดเรมอนโดเรมอนเจ้าโอโดโดเรมีโดเรมีโดเรมีอันนั้นเป็นซูเปอร์แมนเฮ้อันนั้นเป็นซูเปอร์แมนบินทลาเล่นลมไอ้ไอ้ยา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 ไอ้ยานั่งลงครับขันนั่งช้าโอเคเตรียมตัวจับคู่เหมือนเดิมหันหน้าเข้าหาคู่เราจะมาวัดความรู้กันอีกสักหนึ่งรอบ
อ่า โอเค
มา ดูครับดูพี่นุชกับพี่พี่แคนจะจะวัดความรู้กันสองคน
ไม่อยากเต้น ครับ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 
ผมต้องแข่งกับพี่รุธครับ
แข่งกันครับแข่งกันฮะ
แข่งอะไรกันฮะ
ใครแพ้ลุกขึ้นเต้นยอมไหมครับยอมไหม
อ่า
ไม่ยอมฮะ
ครับ ใครอยากดูพี่นุชเต้นขอเสียงหน่อยแล้ว
คิดเหรอว่าเราจะแพ้
พร้อมครับ ต่อไปนี้เราจะมา วัดความรู้กันในเรื่องของ
ของ
ของของ
สิ่งของเครื่องใช้ที่อยู่ในครัวพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเริ่ม
ตะแกะ
ชามาเฮียเฮีย มามามาเฮีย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 ชาชาชา ชา ชาชาชา อ่า
ลกแล้ว
ใครแพ้
โดนเราขัดจังหวะเรียบร้อยแล้วอะไรครับอะไรนะ
ใครแพ้
ไม่ไม่คือคือผม
อะไรนะ
ทำไมทำไมฮะทำไมครับ
ผมว่าตอบหลายครั้งมาแล้วแต่พี่รุธบอกว่าอะไรนะ อะไรนะ อะไรนะจนหมดเวลาครับ
ก็ไม่ก็เราไม่มี
โอ้โห
ก็ไหนไม่พูดจริงๆอ่ะ
ตกลงยังไงฮะยังไงครับ
มันเป็นเทคนิค
อ๋อ
อะไรนะอะไรนะสุดท้ายใครชนะก็แพ้ไปนะครับแคน
ได้ได้
ตกลงใครใครใครแพ้ครับ
ลุกขึ้นเลย แคนครับ
ผมครับ
ผมโอเคครับแพ้รู้กันอยู่ครับ
แพ้ลุกขึ้นยืนเลยค่ะ
น้องๆด้วยน้องๆด้วยน้องๆด้วย
แพ้ลุกขึ้นด้วย
ต่อไปนี้เต้นตามพี่แคน อ่า
เต้นตามผม
เต้นตามแพ้
ใช่ฮะ เตรียมตัวพี่แคนจะเต้นได้หรือเปล่าขอเสียงกำลังใจให้กับพี่แคนหน่อยเร็ว พร้อมแล้วหนึ่งสองสามมาทำไมไอ้บ้านนากระโดด
ได้ ไม่ต้องทำถึงมา ผมจะไปไม่ละ
ได้ครับผมไม่น่าเชื่อว่าคนหล่อสามารถเต้นได้ขนาดนี้เลยนะฮะโอ้โห
คุณจะเห็นท่าเต้นที่ยิ่งกว่านี้ถ้าเกิดพี่รุธเต้นฮะ
เฮ้ย
ไม่ยอม
ไม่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 คนแพ้เท่านั้น
อย่างนี้ครับอย่างนี้ครับนั่งเชิญชนะฮะขอบคุณครับ
เออ
เราจะไปดูว่าพี่นุชกับพี่แคนใครจะชนะใครจะแพ้
ไม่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 ต้องมาดูผม
อ่าโอเคไม่ต้องผมผมดูแน่นอนอยู่แล้วโอเคครับ
ผมจะแข่งกับน้องแล้วแข่งกับน้องแล้วจะแข่งกับน้อง
โอเคพร้อมแล้วรอบตรงนี้สุดท้ายเราจะมาวัดความรู้กันในเรื่องของ
ค่ะ ของ
สิ่งของเครื่องใช้ที่อยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเริ่ม เจ้าเฮ้ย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 
เล่นตามพี่
เจ้าเจ้าเจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มามาเฮ้ยเฮ้ย เจ้าเจ้า อ่า
พวกเราไม่ได้เล่น
ทำไมฮะ
พวกเรานั่งฟังน้องอยู่ใช่ครับ
อ๋อ อย่างนั้น
ถ้างั้น
ถ้างั้นยอมไหมครับ
ยอมครับ
อ้าว
มา
พี่พี่พี่แคนเต้นไปแล้วพี่นุชยังไม่เต้นขอขอเสียงตบมือกรี๊ดกร๊าดให้กับพี่นุชนะครับ
เรา ไม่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  no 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 เอาเลยฮะเอาเลยเอาเลยผมไม่ได้เล่น
โอเคงั้นงั้น งั้นเต้นตามพี่โน้ตเต้นตามพี่โน้ตใช่โอเค
อ่ะดีกว่าครับถูกต้อง
ลุกขึ้นยืนใครแพ้ลุกยืน โอเคพร้อมแล้ว อาบน้ำอาบน้ำอากาศร้อนๆต้องอาบน้ำนะครับ
ท่าอะไรเนี่ย
เตรียมตัวพอแล้วหนึ่งสองสามอาบน้ำแล้วสบายตัวสหัวแล้วสบายผมตัดเล็บที่มันแหลมคมเรามาหอมหน้าดมเพราะเราแปรงฟันดีดีดิวอะดีดีดิวอะดีดีดิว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  ดีดีดิวอะดีดีดิวอะดีดีดิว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 นั่งลงขอเสียงปรบมือให้กับพวกเราทุกคนครับโอ้
เออ
ยครับพี่พี่ครับ
ผมอยากฟังพี่รถกับพี่